สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอในส่วนของคณิตทั่วไป คณิตทั่วไปเนี่ยของกพนะครับออก ห้า ข้อ แล้วก็นะครับต้องยอมรับว่าในส่วนของตัวคณิตทั่วไปเนี่ย มันก็มีความหลากหลาย แต่สิ่งสำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ ก็คือในส่วนของการบวกลบคูณหาร การตั้งสมการ แต่เดี๋ยววันนี้นะครับเราเอาบวกลบคูณหารและก็มีสมการเล็กๆนะครับ คลิปนี้ขอสักสองข้อก่อนนะครับ แต่ว่าจะลองดูว่าวิธีการคิดคิดยังไงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาคุณ ทบทวนนะครับ หรือว่าเตรียมตัวสอบจำก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องพยายามคิดให้ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเวลาไปเจอข้อสอบคุณจะต้องคิดออกมาให้ได้ เพราะฉะนั้นพยายามอ่าน โจทย์ถามว่ามีส้มอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลนะครับนำมาแบ่งใส่ถุง ถุงละ สอง ส่วน หก กิโลกรัม แบ่งเสร็จแล้วทำไงต่อครับ อันนี้เพิ่มเติมแบ่งเสร็จแล้วก็นำไปขาย นะครับ ถุงละ สิบห้า บาท แล้วก็ถามว่าได้เงินเท่าไหร่ ความยากของเราที่อาจจะ หยุดชะงักไปนิดหนึ่งก็คือในส่วนของที่เขาบอกว่า มันถุงละ สองส่วนหก ที่ต้องแบ่ง เพราะฉะนั้นเพื่อ ให้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโจทย์แบบง่ายๆก่อน คุณจะได้คิดตามแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดในส่วนของข้อสอบจริงของกพหกสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ง่ายสุดเลยก็ตั้งโจทย์ว่ามีส้มอยู่ สองร้อย กิโลนะครับ เราแบ่งใส่ถุง ถุงละ สอง กิโลกรัม แล้วนำส้มไปขายถุงละ สิบห้า บาทจะได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ไม่ยากเลยใช่ป่ะนะครับ มีส้มอยู่ สองร้อย กิโลนะครับ แบ่งใส่ถุง ถุงละ สอง กิโล นั่นก็คือเอาไปหารใช่ป่ะนะครับ ถุงละ สอง กิโล จะได้ทั้งหมดนะครับ ก็หารกันคงไม่ยากนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย ถุง นะครับ แล้วไปขายถุงละ สิบห้า บาท ก็ได้เงิน นะครับ ได้เงินก็ ร้อยถุง คูณ สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็คูณไม่ยาก อันนี้ก็คือการ อย่างง่ายที่สุดแล้วนะครับ คุณจะได้ คิดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการนะครับ แบ่งใส่ก็ไปหาร หารได้เท่าไหร่เอาไปคูณ แต่ว่าถ้าเป็นข้อสอบจริงบางครั้งกพสร้างความยากนะครับว่า นะครับ อาจจะเพิ่มว่าโอเคซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วขายไปนะครับ ที่ได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันได้กำไรหรือว่าขาดทุน ยังไงนะครับ นั่นอาจจะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา เพราะฉะนั้นวิธีการคิดอย่าลืมว่ากพถามหลักการในการคิดวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ทำโจทย์ง่ายๆแล้วนะครับ ก็คือหลักการก็คือ นะครับ มีส้มอยู่กี่ถุงนะครับ แบ่งใส่ถุงถุงละเท่าไหร่ก็เอาไปหาร นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูข้อสอบจริงนะครับ กลับไปดูข้อสอบจริงอีกทีหนึ่งก็คือนะครับ โจทย์ข้อสอบจริงก็คือนะครับมีส้มอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลแบ่งใส่ถุงถุงละสองส่วนหกกิโลนะครับจากนั้นนำไปขาย สิบห้า บาทนะครับถุงละสิบห้าบาทก็เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับหารด้วยจำนวน ถุงละสองสิบหกเอ่อสองส่วนหกกิโลนะครับสองส่วนหกกิโล คราวนี้ยังจำกันได้หรือเปล่านะครับหลักการหารเศษส่วนนะครับการหารก็คือเท่ากับนำ เปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนแล้วก็ไปคูณนะครับเปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนอันไหนคือเศษครับ นะครับเขียนอีกทีนะครับเศษอันนี้คือเศษแล้วก็นี่คือส่วนนะครับเปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนแล้วก็ไปคูณ นะครับ ก็คือหกส่วนสอง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคูณกันอันนี้ก็ทดสอบการคูณของเรา นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่านะครับมันตัดกันได้ใช่เปล่านะครับสอง หารหกก็เหลือเท่าไหร่ครับสองหารหกก็เหลือสามนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูณสามก็ฝึกในการคิดคำนวณตัวเลขโดยไม่ใช้เครื่องคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นพยายามคิดหนึ่งนะครับ บวกลบคูณหารนะครับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าทดสอง สาม หนึ่ง สามเป็นห้าเพราะฉะนั้นได้จำนวนทั้งหมดห้าร้อยสิบเก้าถุงนะครับขายถุงละสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นได้เงินเท่ากับ นะครับได้เงินเท่ากับห้าเก้าเจ็ด คูณด้วยสิบห้านะครับก็เพิ่มการคิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับมั่นใจว่าคุณคิด ได้ถูกต้องนะครับห้าเจ็ดสามห้า ทดสามนะครับแล้วก็ห้า เก้า สี่สิบห้าเป็นสี่สิบแปดนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้านะครับใครที่ไม่แม่นในส่วนของ บวกลบคูณหารนะครับจัดการนะครับหนึ่งก็ลากกันมาได้เอาตัวมันนะครับนะครับเอ่อหนึ่งคูณ อะไรหลักมันอยู่ตรงนี้ก็ ก็เป็นอะไรครับ เจ็ดนะครับแล้วก็เก้าแล้วก็ห้านะครับเพราะฉะนั้นได้เงินทั้งหมดก็คือบวกกันก็ห้านะครับ อันนี้เจ็ด แปดก็ห้าทดหนึ่งนะครับก็เป็นเก้าทดหนึ่งก็แปด พันเก้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับนั่นคือส่วนของตัวเงินที่ขายได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นเศษส่วนอย่าได้ตกใจนะครับหลักการก็คือถ้ามันหารด้วยเศษส่วนนะครับเราแปลงจากเศษเป็นส่วนแล้วนำไปคูณนะครับเนื่องจากส่วนของ เขาห้ามใช้เครื่องคิดเลขเพราะฉะนั้นบางครั้งกพก็เอื้ออำนวยของเราให้ตัวเลขไม่ได้คิดคำนวณยากนะครับแต่ว่าหลักการการตัดการอะไรก็ต้องพยายามนึกให้ดีนะครับสูตรคูณก็ต้องแม่นนะครับในเวลาที่จำกัด โอเคขอแถมอีกข้อหนึ่งนะครับ แถมอีกข้อหนึ่งข้อนี้ก็คือถามว่านะครับเชือก นะครับเส้นหนึ่งยาวสามสิบห้าฟุตถูกแบ่งออกมาเป็นสองเส้นนะครับโดยที่เส้นสั้นยาวสองส่วนห้าของเส้นยาวนะครับแล้วก็โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามว่าเส้นสั้นยาวกี่ฟุตนะครับเขาอาจจะถามเส้นสั้นก็ได้เส้นยาวก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามอ่านให้ดีนะครับอย่าเวลาเราแก้สมการแล้วอย่างงนะครับว่าถามอันไหนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาถามเส้นสั้นคุณไปตอบเส้นยาวนะครับหรือว่าตั้งคุณตั้งสมการเส้นสั้นกลายเป็นเส้นยาวเพราะฉะนั้นเราก็จัดการนะครับลองทำ นะครับว่าถ้า เชือกเราเป็นไงครับยาวสามสิบห้าฟุต นะครับยาวสามสิบห้าฟุตมันมีเส้นสั้นกับเส้นยาวใช่ป่ะนะครับเส้นสั้นโอเคเส้นสั้นเป็น x แล้วกัน นะครับตั้งสมการว่าเส้นสั้นนะครับคือ x นะครับเส้นสั้นคือ x เพราะฉะนั้นเส้นยาวก็คือเอ่อความยาวที่เหลือนะครับก็ สามสิบห้าลบ x ใช่ป่ะนั่นคือความยาวของเส้นยาว นะครับแต่ก็โจทย์เขาบอกว่าอะไรครับเส้นสั้นนะครับเส้นสั้นเท่ากับ สองส่วนห้าของก็คือการคูณนะครับความหมายของก็คือการคูณ นะครับอันนี้ไม่รู้คุ้นเคยหรือเปล่านะครับก็ปัดไปทบทวนนิดนึงแล้วอย่างงงนะครับเพราะว่าถ้าตั้งเป็น x นะบางครั้ง x กับเครื่องหมายคูณคุณงงๆนะครับฉะนั้น x ก็อาจจะเขียนให้มันเป็น x ให้ดีนะครับอันนี้ก็คือสองส่วนห้าคูณเส้นยาวก็คือสามสิบห้าลบ x นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็แล้วแต่นะครับบางคนบอกว่าคูณไขว้ไปเลยหรือว่าถ้าไม่ได้งงนะครับเอาเบสิกพื้นฐานจริงๆก็คือ เอาห้าคูณตลอดนะเพราะมันเป็นสมการนะเครื่องหมายเท่ากับใช่ป่ะ นะครับเอาห้าคูณตลอดนะครับ ห้าคูณตลอดนะครับก็ ก็ได้เป็น ห้าเอ็กซ์ นะครับอันนี้ห้าตัดห้าก็เหลือ สองเอ็กซ์ ไม่ใช่ สองเอ็กซ์ นะครับโทษทีเพราะเป็นสองคูณนะครับเพราะฉะนั้นอย่างงสองคูณนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายคูณ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะงงนิดนึงถ้าถ้าหลายคน <coughs> ไม่แม่นนะครับหรือเขียนเหมือนกันนะครับก็คือสามสิบห้าลบ x นะครับอันนี้ก็คูคูณเข้าไปข้างในเลยนะครับสามสิบห้าคูณสองก็น่าจะ คูณแม่นหรือเปล่าไม่รู้พวกเรานะครับเจ็ดสิบลบอย่าลืมข้างในต้องคูณเข้าไปด้วยนะลบ สองเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็นะครับเราได้ ห้าเอ็กซ์ เท่ากับเจ็ดสิบลบ สองเอ็กซ์ เราย้ายข้างนะครับหลักการย้ายข้างใครที่ยังไม่ได้นะครับก็คือย้ายมาเป็น ห้าเอ็กซ์ บวกนะครับเครื่องหมายเปลี่ยนใช่ป่ะย้ายกลับข้างบวก สองเอ็กซ์ นะครับผมทำอย่างช้าๆนะครับเท่ากับเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นก็คือได้ในส่วนของตัว เจ็ดเอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ดสิบนะครับก็ x หารนะครับ สั้นๆช้าๆนะครับ บางคนก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ คนที่ไม่รู้ก็คือ ย้ายมา เจ็ดสิบ นะครับ ก็เข้ากับ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่ากับ สิบ ฟุตนะครับ อันนี้หน่วยถามฟุตนะครับ อาจจะหน่วยเปลี่ยนถามนิ้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังอย่างงเรื่องหน่วยนะครับ บางครั้งกพก็แทรกเข้ามาหน่วย อย่าลืมว่าเป็นไงครับ หนึ่ง ฟุตเท่ากับกี่นิ้วครับ สิบสอง นิ้ว หรือเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากพถามหน่วย คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับ หรือบางครั้งถ้าถามเส้นยาวนะครับ คุณก็ต้องเอาอะไรครับ เส้นสั้นไปออกลบจากเส้นยาวใช่เปล่านะก็ลบออกก็เหลือเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าลบสิบ ก็เหลือ ยี่สิบห้า นะครับ ฉะนั้นอีกอย่างที่พวกเราอาจจะผิดพลาดก็คือนะครับเขาถามหาเส้นสั้นหรือเส้นยาวแล้วเราตั้งสมการของเราว่าไง เพราะฉะนั้น นะครับสองข้อเบื้องต้นนะครับ ฝากไว้ทั้งบวกลบคูณหาร การคิดเศษส่วนการตั้งสมการนะครับ จำจำได้นะครับ แต่ว่าต้องคิดให้ออกเมื่อเจอข้อสอบจริงนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับ ผมได้ทำคลิป บางส่วนเข้าไปในส่วนของทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่อัปโหลดไปทาง Facebook ถ้าใครต้องการที่จะแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อได้ YouTube ก็ชื่อผมเลยนะครับ ชนกันต์ จิตมนัสในขณะที่ส่วนของ Facebook จะชื่อกิจกรรมเตรียมตัวเข้ารับราชการ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เวลาในการเตรียมตัวสอบไล่เข้ามาแล้วไม่ว่าจะภาคกพ ภาคกแล้วก็ส่วนของท้องถิ่นนะครับ ขอให้คุณ บริหารเวลาให้ดีนะครับ ตั้งใจ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ